สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIBGamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox กลับมาอีกแล้วมาแล้วจ้า และวันนี้เองนะครับเราก็จะมาเล่นในม็อดนี้ครับ GrowAGarden ใช่ที่ไหนล่ะไอ้บ้า Garden เหมือนกันครับแต่ที่นี่ไม่ใช่ GrowAGarden เว้ยมันคือ VINERIA's Garden นี่คือสวนของ VINERIA ไม่ใช่สวนของใครไม่ใช่สวนของน้องแต่เป็นสวนของ VINERIA จ้า เอาละว่าจะมาปลูกผักอะไรกันดี มันจะมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า อะไรกันดีเดี๋ยวไปดูกันซิว่าจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ VINERIA Garden จ้า วิธีการเล่นนะครับเราก็จะปลูกดอกไม้ใช่ไหมในสวนนี้นะครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยมีการ เอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงใช่ไหมคนละเกมไอ้บ้า <laughs> อันนี้มัน VINERIA เอาล่ะ เจ้าของสวนนี่ใช่ไหมเนี่ย โอเคเราจะเริ่ม ปลูกโดยไม่มีเจ้าของสวนไม่ได้เราต้องเอาเจ้าของสวนมาก่อน อ่ะ วาบนี่ โอ้และนี่ก็คือเจ้าของสวนครับน่ารักมากน้องๆเธอคือ VINERIA และดอกไม้ดอกแรกที่จะปลูก อะไรเอ่ย โอ้ ไม่ใช่โอเรนนะแต่เป็นดอกไม้นะครับ เขาเรียกดอกอะไรวะ เอาล่ะเราไม่ค่อยรู้จักนะมันเป็นดอกไม้ของทางต่างประเทศเขาอะเนาะ อันนี้อะไรวะดอกอะไรวะเนี่ย โอเคต้นกระบองเพชรหรือเปล่าแคคตัสหรือเปล่า นะ เป็นเสียงอะไรเอ่ย อ๋อเป็นเสียงกองสแนร์ฮะเฮ้ยเพลงมันสนุกอยู่นะ ตัวที่สามอะไรเอ่ย โอ้ อะไรวะดอกลิลลี่ <laughs> ดอกอะไรไม่รู้เหมือนโคมไฟเลยเว้ย ก็เป็นไฮแฮทนะครับ และตัว ที่สี่คือ อะไรวะเนี่ย ดอกสามเหลี่ยม <laughs> เฮ้ย อ๋อเสียงไฮแฮทฮะ ชะชะทะโอเค เพลงน่าจะสนุกดูนะ ดูเป็นเพลงเร็วๆนะครับ ประมาณนี้ เจ้าของสวน เธออยู่ตรงนี้นะ เธอเป็นผู้สังเกตการณ์นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้มันดอกอะไรวะเนี่ย โอ้ ดอกอะไรวะ <laughs> เราไม่รู้จัก โอเค เสียงเหมือนเกลฮะ <laughs> เป็นเสียงเบสนะ นะ อันนี้อะไรเนี่ย ครับ โอ้โห เฮ้ย เสียงเหมือนปัดเลยว่ะ โอ้ เป็นเสียงกลองรัวๆครับ แต่จะบอกว่าดอกอะไรนี่คือข้าพเจ้าไม่ทราบนะ <laughs> นี่คือสวนของ VINERIA เราคงไม่รู้หรอกว่าเป็นดอกอะไรบ้าง ชึบ นี่ดอกอะไรก่อน ตัวนี้ก็แทน กาโนดเนาะ เพลงก็ออกสไตล์แบบ 8 บิตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกาโนดเนาะ ไม่ใช่โอแวค ครับ ดอกอะไรก่อน ดูทรงคล้ายๆโอแวคนะ เสียงมันโอแวคเลยว่ะ อ้าว อีหนู ไม่ร้องลูก <laughs> แล้วก็ดอกสกายจ้ะ โอ้ สีฟ้าสดสวย สวยงามมากฮะ นี่ ให้เพลงเพราะอยู่นะน้องๆ เจ้าของสวนก็ยืนยิ้มแป้นอยู่ฮะ โอ้ เพลงฟังสบายครับ เหมาะสำหรับสวน และบรรยากาศแบบนี้นะ โอเค เจ้าของสวนยืนต่อ <laughs> ต่อไป เป็นเมโลดี้นะครับ น่าจะเป็นตัวแทนมิสเตอร์ซันนะ อันนี้น่าจะเป็นดอก ทานตะวันใช่ไหม ปึ๊บ น่ารัก โอ้ เป็นเสียงเปียโนฮะ เป็นเมโลดี้ของเพลงนะครับ แต่ว่าเรายังฟังไม่ค่อยออกนะ อันนี้ดอกอะไร ดอกนี้ เหมือนจะแทนเป็นตัวแทนของเดอะเพลฮะ สีม่วง เสียงอะไรเอ่ย เสียงยังไงจ๊ะ เฮ้บ โอ้ เสียงทำเป็ดของเดอะเพลฮะ เพราะมาก มิสเตอร์ที เฮ้ย อ้าว มิสเตอร์ที เป็นต้นไม้ เอ้ย น่ารักเฉย นี่แหละฉันเป็นต้นไม้ ฉันเลยรอด เหล่านี้ก็คืออุ้ย รอดจากการ ถูกทำให้เป็นต้นไม้ใช่ไหมวะ <laughs> ตัวนี้แทน ไซมอนใช่ไหม โอเค ดูซิว่าร้องเพลงยังไง ก็เป็นเสียงของไซมอนนะครับซึ่งเขาเป็นเสียงสไตล์8บิตอยู่แล้วแหละ อ่ะ อีหนูออกไปก่อน <laughs> ขี้เกียจปิดแล้วตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นคุณเทอร์เนอร์ใช่ไหม โอ้โหดอกอะไรวะ โอ้เป็นดอกไม้โหยหวนครับ โอ้โห เพลงออกไปแนวทางสนุกสนุกอะไรประมาณนั้นนะโอเค อ่ะสุดท้ายแล้วว่ะ Voice นะครับไปอย่างรวดเร็ว ตัวแรก ดอกอะไรก่อน Dandelion ไม่ใช่ เฮ้ย จริงๆปกติตัวนี้ต้องเป็น Mr. Fun Computer นะ เป็นคล้ายๆกับเมโลดี้นะครับ ตัวถัดไปโอ้ดอกอะไรวะ เป็นพุ่มเลย ตัวนี้แทนเวนด้า ฮะ เสียงโคตรแปลก อันนี้ตัวแทนพิงกี้ครับเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิ โอ้ทิวลิปหรือเปล่า เป็นคล้ายๆเสียงคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็เจวินอ่ะตัวแทนเจวินดอกสีน้ำเงิน โอ้โห ดอกสวยนะอันนี้ ใครรู้จักบ้าง ว่าคือดอกอะไร ดอกพระครับสวดมนต์เฉย <laughs> โอเค เฮ้ยอันนี้มันมี horror หรือเปล่าวะพี่จิ๊บไม่กล้าลอง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอไอ้สองตัวนี้ก่อนตัวละครพิเศษนะ ดูสิคืออะไรวะ เฮ้ย อ๋อเป็นกอหญ้าที่มีดอกไม้อยู่สองดอก ไม่รู้ว่าแทนตัวอะไร ตัวนี้เหมือนคนใส่หมวกฮะฟึบโอ้ โอ้โห เฮ้ย เพลงมันเปลี่ยน feel อ่ะ ไอหมอนี่มันใครก่อนโคตรเท่ฮะ โอ้ สุดยอด โอเค ถ้ามี Horror Mode นี่จะสมบูรณ์แบบมากเลยนะดูที่มิสเตอร์แบ็กจะมีหรือเปล่าวะ เฮ้ย
Hello, welcome to the garden. We have lots of things to show you.
ฮะ
We have plants, flowers, anything you want to see. We work for botanic studies. If you need some help, you can ask us. Hello, welcome to the garden. We have lots of things to show you. We have plants, flowers, anything you want to see. We work for botanic studies.
Anything you want to see.
If you need some help, you can ask us. Hello, welcome to the garden. We have lots of things to show you.
If you want to อะไรไม่รู้ ว่าฟังยากชิบหายเลยน้องอันนี้
We have plants, flowers, anything you want to see.
ก็คือมิสเตอร์แบ็กสรุปก็คือ
We work for botanic studies.
ไม่มีใช่ไหม ขออนุญาตนะครับ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง เราขอใช้นี่เป็น เสียงเพลงแบบเพราะๆแล้วกันเนาะ โอเคก็น่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับ ลองดูของแกลเลอรี่นิดนึงดีไหม แกลเลอรี่ก็จะเป็นภาพของตัวละครนะครับ คุณมิสเตอร์ทรีใช่ไหมสปาร์คอะไรวะสปาร์คทรีเหรอ แล้วก็ไอ้นี่มันตัวอะไรวะ ดอกไม้อ๋อแล้วก็ โอ้ VINERIA กับมิสเตอร์แบ็กนะครับดูเหมือนมิสเตอร์แบ็กจะกลัว VINERIA เว้ย และนี่คือตัวละครโปโลโอเคMy Children Shall Rise นะครับก็คือ มิสเตอร์ซันกับ ดอกทานตะวันนั่นเองนะ อ๋อนี่ไงคอนเซปต์โอเค อันนี้ก็เป็น VINERIA นะครับตัวของเธอเองแล้วก็ คอนเซปต์ของน้องเขานะครับก็จะมีนี่ครับ นี่ Tiger Lily Orange นะครับนี่ อันนี้มันเป็นดอก เขาเรียกว่าอะไร ดอกต่างประเทศนะพี่จิ๊บไม่ค่อยรู้จักนะครับ Ixora Maddy ใช่ไหม Reddy ใช่ไหมSunflower เนี่ยรู้จักนะครับดอกทานตะวันบ้านเรามี <laughs> Silver Bell นะครับดอกกระดิ่งนะครับกระดิ่งทอง <laughs> กระดิ่งทองกระดิ่งขาวนะ เวนด้าก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะชื่อยาวๆแซมพังกุนแตนอะไรเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะประมาณนี้คอนเซปต์มันก็อ๋อนี่ glass ไอตัวละคร extra พิเศษนะครับ โอเคมันจะมีส่วนของความรู้อีกสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไป mix นะ ตรงนี้นะครับก็นี่ฮะ information นะครับนอกจากตรงแกลเลอรี่จะมีแล้วก็จะมีอธิบายนี่โคตรชัดเจนมากนะครับนี่ฮะ ดอกชื่ออะไรนะครับ อิลลิมอิลอะไรวะเนี่ยอิลเลียมส์เหรอ นี่ครับ Family มี เขาเรียกว่าอะไรอะสายพันธุ์มันใช่ไหม นี่นะครับก็จะแทนตัว orange ใช่ไหมเนี่ย Ixora เนี่ย Silver Bell นะครับดอกกระดิ่งเงินนะครับ นี่เขาอธิบายไว้หมดเลย โอ้โห แสดงว่าเก่งเรื่องดอกไม้มากนะครับ เนี่ย อันนี้คือสปริงเกอร์ อ๋อ สปริงเกอร์ รดน้ำ ต้นไม้ โอเค นี่ก็คือ VINERIA นะครับ G Forest นะ เป็นคนสวน นี่นะครับ โอ้โห ความรู้เรื่องดอกไม้คือ ช็อกโกแลต orchid เนี่ย ดีมากนะครับ Sweet Olive มีหมด Green Star โอ้โห Sunflower Devil Trumpet Oak Tree Oak Tree นี่มีอายุนานมากนะ 200-300 ปีนะครับ บางครั้งมีอายุมากกว่า1,000 ปีด้วยนะ โอ้โห สุดยอด อันนี้ดอกนี่แม่งประหลาดชิบหายเลย Daisy Sampaguita <laughs> เป็นดอกที่อยู่ในฟิลิปปินส์ อ๋อ 1934 ดอกทิวลิปนะครับ น้องรู้จักอยู่แล้วนะ ทิลิป้า โอเค อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ Mister Black นะครับ Black Revenge นะ นี่ ไอ้คนทรยศหักหลังนะครับ <laughs> จอมทำลายสวนหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะประมาณนี้ เฮ้ย นี่ใครวะ เขาหรือเปล่าวะเนี่ย Share Denims นะครับ No Bio ไม่มีข้อมูลต่างๆ แต่ว่าเปิดปี 2003 ว่ะ ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ Charter City น่าจะเป็นเขาเองมั้ง รูปนี้ เป็นรูปที่เขาจบการศึกษานะครับ เมื่อ 4 ปีที่แล้วนั่นเองนะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวเขาแหละ โอเค ครบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไป mix กันดีกว่าครับว่า เมื่อ mix ออกมาแล้วจะน่ารักยังไงนะครับ ไปดูส่วนของ VINERIA กันฮะ โอเคจ้าน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับ น่ารักมาก mod นี้สุดยอดจริง เฮ้ยมัน mix ได้มาหลายแบบหลายแนวมากนะครับ แต่ว่าก็ mix ประมาณนี้นะครับ เป็นเพลงแบบสดใสอะไรประมาณนี้นะ ใครชอบนะครับ มัน mix ได้หลายแบบหลายแนวมากเลยว่ะ จะแบบโหดๆก็ได้นะ ใครชอบกลองแบบโหดๆก็แบบนี้ก็ได้ครับ นี่ <laughs> มันได้โคตรหลายแนวอะน้องๆ เจ้า feel ไหนก่อน นี่ฮะ โอ้โห
Hello, welcome to
จะ mix แบบไหนก็ได้นะครับ Incredibox
We have plants, flowers, anything you want to see.
ไม่ได้ จำกัดให้เรา
We work for botanic studies.
เลือกแนวไหนนะครับ แล้วแต่ อิสระของเรานะครับอยากจะ
If you need some help,
mix ใครอยากเล่น
you can ask us.
mod นี้นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะ
Good luck to
แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะนะครับ ใครอยากจะเล่นอยากจะลองนะครับ ก็จัดไปนะครับ นี่ ได้หมด เราต้องการกองแบบ นี่ ได้หมดนะครับ นะ อ่ะ โอเคใครอยากปลูกต้นไม้อะไรก็ปลูกนะครับนี่คือสวนของ VINERIA คู่แข่งของ Grow a Garden นั่นเองนะ <laughs> โอเคเลยครับเพราะว่าหลังๆนี่ Grow a Garden เริ่มซาซาลงใช่ไหมน้องๆแล้วก็มาที่สวนของ VINERIA Garden นะครับ เอาละคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIBGamer ไว้ด้วยนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับกับความสดใสของน้องนะ นี่ฮะ นี่ ความสดใสของน้องนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ นี่แบบนี้ก็ได้เราชอบ บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ